ชีวิตมันแย่ ชีวิตมันลำบากเนี่ยแหละชีวิตที่แท้จริงใครเขามีเงินก็ปล่อยให้เขามีไปใครเขามีความสุขก็ปล่อยให้เขามีไปนี่เรากำลัง จะเก็บ ขยะไปขายที่เห็นเนี่ยวันนี้เราจะมา อิมพูฟเฉพาะขวด
อืม
แก้วอย่างเดียวดูว่าขวดแก้ววันนี้ทั้งหมดเนี่ย จะได้กี่กิโลแล้วกี่บาท
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งใช่ไหม
นี่ส่วนหนึ่ง
และอีกส่วนอยู่ไหน
อยู่ในรถใครจะมานั่งเก็บสมัยนี้ใครเขาจะมานั่งเก็บขยะขายไม่มีนี่เราบ้านเราเนี่ยแหละ บ้านเราใช้ชีวิตแบบพอเพียง กินเสร็จเราก็ต้องเก็บขาย
ไม่ได้เก็บทิ้ง
สิ้นเดือนเนี่ยขายทีนึงนิดๆหน่อยๆก็ได้เป็นเงิน
<laughs> โอ้ยไม่ได้พอเพียงแล้วอันนี้เหลือเฟือแล้ว
ทุกสิ้นเดือนเนี่ยเราก็จะเก็บไปขายกันเราก็กินกันนิดหน่อย
ไม่นิดแล้ว
เพื่อที่เราจะเอาเงินตรงเนี้ยไปหมุนเวียน ชีวิตมันลำบากบอกแล้ว ใครอยู่ที่เนี่ยต้องสู้ชีวิตเท่านั้น กาแฟยามเช้า
เสียงอะไรอยู่ข้างหลังอะ
เราจะ เอาขยะไปสร้างเป็นมูลค่าวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยทั้งรถเนี่ยได้กี่บาท
อ๋ออันเนี้ย
ครับ
อันไอเป็นแผงเนี่ยนะ
ครับ ไม่ใช่เดี๋ย
โอ้โห โอ้ยขวดอะไร <laughs> ขวดอะไรอ่ะ
อ๋อทุกสิ้นเดือนครับทุกสิ้นเดือนทุกสิ้นเดือนใช่
อ๋อทุกสิ้นเดือนจะประมาณนี้
ในทุกสิ้นเดือน
อันนี้คือเล็กน้อย
เล็กน้อยอันนี้ยังเป็นอีเวนต์เล็กน้อยฮะ
ถ้าเลือกเสร็จแล้วนะเธอต้องได้โซดาแพ็คหนึ่งนะ
เฮ้ย
โซดาแพ็คนึง
52 บาท
โหตายแล้วอย่างน้อยก็ได้ข้าวมื้อนึงวะ เราต้องช่วยกัน รณรงค์
ช่วยกันกิน
ช่วยกันกิน
อันนี้อะไรเนี่ย
นั่นแหละมาเลย
ใส่ได้เลยนะ
จะได้เลย ใส่กรอบแบบ
ไปวงเลยวงไป พอยัง
มาดู
เอา เหนื่อย
สมควรจะเหนื่อยแหละ
นี่ขนาดนะเจ๊คิดนานเลย เจ๊คิดยาวเลยเห็นไหมหางว่าวอ่ะหางว่าว
อืม
ไม่ต่ำกว่าพัน ไม่ต่ำกว่าพันเดี๋ยวดู
ค่ะ
145 บาท แยกแล้ว ถ้าไม่แยกก็น่าจะต่ำกว่านี้เยอะเลย อ๋อ ขวดแดงโลละบาท4ขวดเขียวบาท5ขวดขาวบาท 6โลละนะ
อืม
เราขายไปทั้งสิ้นกี่โลวะ เราขายไปทั้งสิ้น130 โล
ไปเถอะไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวกันได้ตังค์กินข้าวแล้ว
ได้ตังค์กินข้าวแล้ว
สวัสดีครับ สบายใจ กองเข้าภูเขา ลืมตะกร้า